ไปโยกๆขึ้นทั้งตรงด้วยว่าโอ้ยมาดูไปน้อง ลงไปข้าวเดียว สวัสดีครับมื้อนี้อยู่ที่ ไอ้ มัญจาครรีครับ ใต้แง่งของที่เขาเอื้อนน่ะนะ อ๋อกุดเข่ามื้อนี้อยู่ที่กุดเข่าครับ มื้อนี้ก็มาตามหาพวกปลาโดปลายีสมนะครับพี่น้อง โอ้น้ำใสอยู่ครับน้ำใสอยู่ เดี๋ยวทารุ่นไปนับกันครับทีมงานเท่ากัน สองคนจะลง กำลังจะล้างหน้ากากทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะล่องไล่ไปน้ำตามฟังนะครับ เพื่อจะพวกพวกปลาดูใหญ่ ปลาเนี่ยนะครับ น้ำก็พอแนมเห็นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวจะไปลุ่นภาพแต่นั้นกันครับ หาฝนหาไม้ หาไม้ลงลงหยากครับพี่น้อง น้ำซ้ำเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าใสแล้วครับ เดี๋ยวจะรอไปตามปลาบัวนะครับ รอไปตามปลาบัวผลอะไรไปพูนครับ เดี๋ยวไปดูไปยังอ่ะจะอยู่ในปลาบัวพุ่นนะครับ เดี๋ยวถ้าติดตามนะครับ ครับมาเบิ่งกันเทคนิคการยิงปลาดูนะครับง่ายๆนะครับ ก่อนแรกก็ ขึ้นยางซะก่อน โอ้ยางก็แข็ง ห้าสิบ
จนหัวสั่น สามสิบ อันนี้มันจัง อู้ตาย
ครับไอ้ที่ที่ที่เรียกปลาที่เรียกปลา นี่ครับวิธียิงปลาดูครับ กันหายใจ เสียงยิ่งเลยพี่น้องเสียงยิ่งแล้ว เอ้าได้ยินเสียงยิ่งเลยพี่น้องเป็นยังไง พ่อปะโอ้ ธรรมดาตัวนี้วุ่นท่าน <laughs> โอ้ ใส่ตัวใดเด้อนี่ ใส่ยกๆขึ้นทั้งตัวด้วยว่าโอ้ยมาดูพี่น้องลงไปข้าวเดียว แม่
ปู
แม่นครับ ตัวประดูตัวนี้
ไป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 
ซ้ำเล็กหน่อยนี่ครับ กับวิธียิงปลาง่ายๆครับใส่มือ เรียกปลามันก็สิเขามาหาคน ลอยก็มาหาคน ไปยกโซ่ดูใส่ไงปันใด
อ๋อ ของแท้
โอ้ยปลาดูของแท้ของแท้โอ้ ธรรมดาครับ ง่ายเลยตัวนี้
ประมาณ
ประมาณ
แปดได้
ผลงานก็บ่ได้แล้วครับพี่น้องในปลา คอหน่อยตัวเดียว ใส่ว่างซิปนี่ละ โอ้หัวมันเนาะ
อาสู้ก็โดนปลาดู มีลูกพร้อมดิ อืมมีลูกพร้อม
ไปถ่าซุ่มตีเบ็ดตะบ่
ฮะ
เอาไปถ่าซุ่มตีเบ็ด
โอ้ปลาดูนี่ นี่มันมันมัน
อ่าก็ดูสอง
นี่พากันมันหลายมันมัน
โอ้
เออพุ่นน่ะ แม่งจังไหนจังข่อยอยู่ยิ่งถือใส่มัน
เกือบใส่เกียมพอดี
เที่ย
ครับ
โอ้ อืมอืมอืมสุกสุกมันมัน